สวัสดีครับ ผมเอสช่อง Runner Baan Baan ครับ วันนี้ผมมีรองเท้าวิ่ง สอง ค่ายใหญ่ มาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆนำไปตัดสินใจนะครับ โดยรองเท้าที่ผมจะนำมาเปรียบเทียบก็จะเป็นรุ่น Adidas Adizero Adios Pro สาม นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ผมเพิ่งได้มาล่าสุดแล้วก็ได้รีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วอะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่จะมาเปรียบเทียบก็จะเป็นรุ่น Nike ZoomX Vaporfly Next Percent เวอร์ชันสอง นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะนำถือว่าเป็นรองเท้า Super Shoe ของสองค่ายใหญ่ ที่มีการแข่งขันกันมากที่สุดในช่วงนี้นะครับ
Wow.
เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมา <coughs> เปรียบเทียบเริ่มตั้งแต่สเปคของตัวรองเท้าทั้งสองตัวเลยว่ามีสเปคที่แตกต่างกันยังไง ก็มาเริ่มในส่วนของ Upper เลยนะครับ Upper ในส่วนของ Adidas Adizero Adios Pro สาม เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเรียกตัวนี้ว่า Adios Pro สาม เลยนะครับ เพื่อจะง่ายต่อการรีวิวครับ ก็ในส่วนของ Adios Pro สาม เนี่ยตัว Upper เนี่ยเป็นวัสดุ Mesh ซึ่งเป็นวัสดุที่ทาง Adidas แจ้งว่าเป็นวัสดุที่นำสามารถเป็นวัสดุรีไซเคิลโดยใช้วัสดุรีไซเคิลมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นำมาผลิตนะครับ ซึ่งลักษณะก็จะเป็นผ้าตาข่ายโปร่งระบายอากาศดี ทีนี้มาดูในส่วนของเจ้า Nike Vaporfly Next Percent สอง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุที่เขาเรียกว่า Engineer Mesh ซึ่งจะมีลักษณะเป็นผ้าตาข่าย แต่ความรู้สึกในการสัมผัสนะครับ ทั้งสองตัวซึ่งระบุว่าเป็นผ้า Mesh เหมือนกัน แต่การขึ้นรูปเนี่ยไม่เหมือนกัน ในส่วนของ Nike เนี่ยจะเป็นเหมือนตาข่ายที่ค่อนข้างจะ ถักมาที่ถักมาแล้วก็มีระยะค่อนข้างห่าง ค่อนข้างจะโปร่งกว่า แต่ในส่วนของเจ้า Adios Pro สาม เนี่ยจะค่อนข้างเป็นรูที่ค่อนข้างจะถี่และมีความละเอียด กว่า แต่การ สัมผัสเนี่ย ของ Nike เนี่ยจะค่อนข้างจะเหมือนผ้า แต่ของไอตัวเจ้า Adios Pro สาม เนี่ยจะค่อนข้างจะเหมือน กึ่งพลาสติก กึ่งพลาสติกค่อนข้างจะมีความแข็งนะครับ ของของตัว Next สอง เนี่ยจะค่อนข้างนิ่มกว่า แต่จากการ ผมได้ใช้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า เจ้า Vaporfly Next Percent ตัวเนี้ยผมใช้มาแล้วเกือบ ห้าร้อย โล ซึ่งหลังๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ละแต่แต่ ตัวนี้ผมซื้อมานานมากแล้ว ก็พื้นก็ค่อนข้างจะไปได้ไปเยอะแล้วแหละ พอดูตัวนี้ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น ตัวสี เปิดตัวของ Nike เลยนะครับ ของตัว Next สอง ซึ่งสีตัวนี้เขาเรียกว่า Aurora Green เป็นสี โอ จี ของตัว Next สอง นะครับ ส่วนส่วนตัวเจ้า Adidas ก็ จะเป็นสีเปิดตัวเหมือนกัน สีตัวนี้เป็น ตอนนี้ ในส่วนของ Adios Pro สาม เนี่ย เป็นสีแรก เป็นสีแรกที่ที่เปิดตัวก็จะเป็นสีนี้เลย แต่สีสองเนี่ยยังไม่เห็น แต่เจ้าตัว Next สอง เนี่ย ตอนนี้สี โอ้ค่อนข้างจะเยอะมาก ตอนนี้ที่ผมผมมีเนี่ยที่ผมทราบเนี่ยน่าจะเกือบ ยี่สิบห้า สีละ เยอะมากสีตอนนี้สีออกมาเยอะมาก ซึ่งคนก็นิยมค่อนข้างมาก แล้วตอนนี้ Adidas ตัวนี้ก็ ออกมาก็ตอนนี้คนกำลังจับจ้องว่าสองตัวนี้ใครเหนือกว่ากัน วันนี้ผมก็จะมาเทียบให้ดูเลยว่า เจ้าสองตัวนี้มีข้อแตกต่าง มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงจาก ประสบการณ์ที่ผมได้ใช้มาแล้วกันครับ ก็ในส่วนของตัวเนี้ย ผมก็ใช้มาแล้วเกือบร้อยกิโลแล้ว จากสัปดาห์ก่อนที่ผมรีวิวไปก็เกือบห้าสิบโล อันนี้ผมก็ใช้ไป เรื่อยๆก็ตอนนี้ที่ผมใช้นะ ผมก็วิ่งเกือบทุกวัน เออตัวเนี้ยก็ถือว่าโอเค อ่าในส่วนของ Upper ก็จะเป็น Engineer Mesh ในส่วนของ Next Percent ส่วน Adidas เป็น Mesh เหมือนกัน เป็นวัสดุรีไซเคิล ก็จากการใช้งานการระบายอากาศถือว่าใกล้เคียงกันค่อนข้างมาก ค่อนข้างมากนะครับ แต่ตัวเนี้ยผมวิ่งไปถึง half แล้ว แต่ตัวเนี้ยผมยังวิ่งไม่ถึง half แต่จากการใช้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ย จากการรู้สึกเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงในการระบายอากาศ แต่ของ Nike เนี่ย ผมวิ่งมาถึง ยี่สิบเอ็ด โลแล้วไง ผมก็มองว่าการระบายอากาศก็ถือว่าดีผ่านแล้วผ่านในส่วนของระยะไกลในส่วนการวิ่งของผม แต่ของอตัว Adios Pro สาม เนี่ย ผมยังไม่เคยวิ่งได้ไกลถึง ยี่สิบเอ็ด โล ก็ยังไม่มั่นใจว่าถ้าวิ่งได้ถึงระยะนั้นแล้วการระบายอากาศจะดีเหมือนเดิมหรือเปล่า ก็ก็แจ้งเพื่อนๆไว้ประมาณนี้ ส่วน รายละเอียด รายละเอียดของลิ้น ลิ้นของไอตัว Next สอง เนี่ย ก็จะเป็นผ้าชนิดเดียวกันกับตัว Upper เลย ลักษณะโป่ง เป็นตะข่ายเหมือนกัน เป็นตะข่าย เป็นผ้าตัวเดียวกันเลย แต่ส่วนของ Pro สาม เนี่ย จะเป็นเหมือนผ้ากำมะหยี่ ตัวนี้เป็นผ้ากำมะหยี่ ตัวลิ้นนะฮะ จะเป็นผ้ากำมะหยี่ทั้ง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 ผืนเลย แล้วก็ตัดด้วยตัว upper ที่เป็นเม็ด จะเป็นวัสดุคนละตัวกัน แต่ของ Nike เนี่ยเป็นตัวเดียวกันเลย เป็นวัสดุตัวเดียวกับ upper เลย แล้วก็ต่อไปเป็นเรื่องของการ เอ่อเป็นเรื่องของเชือก เชือกของ Adios Pro สาม เนี่ยเป็นผ้า เอ่อก็ไม่ได้มีความพิเศษอะไร ถ้าดูจากเผินๆก็จะเป็นเชือกทั่วไป <coughs> ที่ Review ไปเมื่อเอ่อคลิปที่แล้ว ก็ต้องสองทบ ถ้าเอาชัวร์ก็คือต้องสองทบ แต่ของ Nike เนี่ยเขาทำมาดี เขาจะ มีตัว เป็นขยักเป็นถักอะเหมือนผ้าถักอะตัวเชือกเขาอะ คือโอ้แน่นมาก คือตัวเนี้ย ผมใช้ผมว่า work มากๆเลยเรื่องเชือกเนี่ย จริง Adidas ก็น่าจะทำใกล้ๆเคียงกันนะ ผมว่ามันน่าจะจะได้สู้กันได้ แต่ของ Nike เนี่ยผมว่าเขาตอบโจทย์เลยเรื่อง ความมัดแน่นการใช้งานเนี่ยผมว่าโอเคมาก เป็นเชือกแบบเนี้ย มันมันสักๆเลยนะพอรูปแล้วเพราะมันเป็นขยักไงมันก็ พอผูกแล้วการหลุดก็ยาก ผมว่าโอเคมาก ในส่วนของ upper และบริเวณลิ้นเชือกก็สองตัวเนี้ยประมาณนี้นะครับ ก็ก็ผมเล่าให้เพื่อนๆฟัง ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ midsole อ่า midsole มาเริ่มในส่วนของตัว Adios Pro สาม midsole ของ Adios Pro สาม เนี่ยเป็น โฟม Lightstrike Pro สอง layer ทำงานร่วมกับตัว EnergyRods สองจุดศูนย์ ซึ่งให้การดีดเด้งดีมาก ดีมากๆ แล้วก็จากการวิ่งเนี่ย ผมว่า มันทำให้รู้สึกวิ่งง่ายด้วยรูปทรงที่ค่อนข้างจะกว้างด้วย แล้วก็มาบวกกับการ ใช้ตัวโฟม Lightstrike Pro กับ EnergyRods เนี่ย ผมว่า ทำให้ใส่ได้ง่าย แล้วก็การดีดเด้งดี ดีเลย ครับ ในส่วนของเอ่อเจ้า Next สองเนี่ย Next สอง ก็ใช้เทคโนโลยีโฟมเป็นโฟม ZoomX โฟม ZoomX นะครับ แล้วก็ ทำงานร่วมกับ carbon plate รูปทรงตัว S อันนี้ก็ดีดเด้ง ผมว่าจากการใช้งานจริงๆเนี่ย ตัว Next เนี่ยผมว่าค่อนข้างจะดีดเด้งกว่าเล็กน้อย แต่ผมว่ามากกว่านะ จากการทดสอบผมว่ามีความรู้สึกว่าจะดีดเด้งมากกว่าตัวนี้ แต่แต่ผมต้องขอใช้ไปเรื่อยๆก่อนว่าแต่เบื้องต้นนะปัจจุบันเนี่ยที่ผมได้ใช้มากับตัวเนี้ยห้าร้อยโลกับตัวเนี้ย ร้อยต้นๆเนี่ยผมผมเห็นความคุณสมบัติในการดีดเด้งของ Nike เนี่ยผมว่ามีมีมากกว่านิดหน่อย แต่ก็ใกล้เคียงกันมากๆสองตัวเนี้ยนะ ด้วยเทคโนโลยีของแต่ละค่ายก็ของ Nike จะเป็น ZoomX ของ Adidas จะเป็น Lightstrike Pro อ่า Lightstrike Pro นะครับ แต่จากการจับเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามัน ใกล้เคียงกันนะ ความนุ่มก็ใกล้เคียงกัน แข็งโป๊กเลยอะทั้งสองอย่างเลยสองตัวเลย ก็ต่อไป จะเป็น ในส่วนของ outsole นะฮะ outsole เนี่ย ในมาของ Adidas ก่อนดีกว่า outsole ของ Adidas เนี่ย มาด้วยเทคโนโลยีเป็นวัสดุ ยาง Continental นะครับ แล้วก็ บริเวณสีดำเนี่ยเป็นวัสดุที่ใช้สำหรับทำกับ รองเท้าปีนเขา ซึ่งมีความหนึบมากทำให้การวิ่งเนี่ยมีความมั่นคง มาก แล้ว มันค่อนข้างจะ stable อย่างที่เคย รีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้ว ค่อนข้างมากด้วยด้วยตัวพื้นยางที่มันหนึบแล้วก็กว้าง ตัวนี้ก็ ยังมีรอยสึกนิดหน่อยนี่รอยต้นๆก็มีมีมีเหมือนกันนะ เออ ก็มีการสึกตรงบริเวณด้านข้างจุดลงเท้า จุดกลิ้ง ส่วน ตัว Nike เนี่ย ตัว outsole เนี่ยเขาเป็นยางดำอ่ะก็ตัวเนี้ย ต้องบอกก่อนนะฮะว่าตัวเนี้ยก่อนที่จะเป็นสภาพเนี้ยคือผมอะติดกันสึกมาก่อน เนี่ยด้านด้านล่างยังยังยังโซ่ยังมีการสึกอยู่เลยคือผมมีการสึกมาก่อนติดมาก่อน แล้วก็หลังๆเนี่ยผมขี้เกียจแล้วผมก็เลยปล่อยมันก็เลย สึก เยอะแล้วแต่ผมว่าถ้าไม่ติดกันสึกน่าจะเยินกว่านี้ห้าร้อยโลอ่ะ อันนี้ อันนี้พอการสึกหลุดไปเนี่ยก็โอ้โหก็เยินเลย แต่พูดถึงการยึดเกาะของ Adidas ดีกว่านะ ตัวตัว Nike ก็ยึดเกาะ ถ้าพื้นแห้งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแหละ แต่ถ้าแฉะก็มีลื่นมีฉลับบ้าง แต่ของ Adidas เนี่ยหนึบมาก หนึบจริงๆ ต้องยอมเลยว่า Adidas เหนือกว่าในเรื่องของตัว outsole พื้นยึดเกาะเนี่ยดีกว่า แล้วเขามองมองเทียบดูความกว้างของ Adidas เนี่ย ขึ้นดูตรงบริเวณนี้ เห็นได้ชัดเลยว่าของ Nike แคบกว่า ทำให้การลงเท้าเนี่ย มีการมีความ stable มากกว่าของ Nike คือของ Nike เวลาวางเท้าเนี่ยต้องเหมือนเกร็งข้อเท้าอยู่ตลอดอะคือมันกลัวมันจะ พลิกอะแต่ตัวตัว Adidas เนี่ยมันลงตึ๊บตึ๊บตึ๊บไปเลย คือไม่ต้องพะวงไม่ต้องเกร็งมาก แต่ของ Nike เนี่ย ต้องต้องเกร็งข้อเท้า ต้องเกร็งข้อเท้าจริงๆ คือก็ก็เพื่อนๆเห็นอยู่ว่ามันความกว้างมันต่างกันชัดเจนมาก ของ Adidas กว้างกว่าชัดเจน แล้วก็ในส่วนของเอ่อ ของ Adidas ในส่วนของ Stack High Stack High เอ่อของ Adidas ให้มาด้านหน้า สามสิบสาม ด้านหน้านะครับ ความหนาเนี่ย สามสิบสามมิลลิเมตร ส่วนด้านหลังให้มา สามสิบเก้าจุดห้ามิลลิเมตร ซึ่ง มี drop อยู่ที่ หกจุดห้า ตัวนี้จะอยู่ที่ drop หกจุดห้า นะครับ ของ Adidas Pro สาม ส่วน Next สอง Next สอง จะอยู่ที่ด้านหน้าจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ด อ่า ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยความหนาอยู่ที่ สามสิบเก้ามิลลิเมตร ซึ่งจะอยู่ที่ drop แปด ตัว Next สอง จะอยู่ที่ drop แปด กับ Pro สาม อยู่ที่ หกจุดห้า แต่การวิ่งเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็ ใกล้เคียงนะ แต่แต่การวางเท้าเนี่ยผมต้องยอมอะว่าตัวเนี้ยผมรู้สึกดีกว่า แต่อันเนี้ยดีดเด้งกว่านิดนึง แต่ดีดเด้งกว่าแหละ แต่วิ่งวิ่งถามว่าวิ่งยากกว่าไหมก็ก็ใช้กล้ามเนื้อมากกว่าตัวนี้นะ เพราะต้องเกร็งข้อเท้า แต่ตัวเนี้ยเอ่อเรื่องน้ำหนักเออน้ำหนักตัวเนี้ยอยู่ที่ ตัว Next สอง นะครับ Next สอง จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัม สำหรับ เก้า ยู เอส นะครับ ไซส์ เก้า ยู เอส แต่ส่วน ตัว Pro สาม เนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า กรัม ซึ่งหนักกว่าเกือบ ยี่สิบ กรัม ประมาณ ยี่สิบ กรัม ก็ถือว่ามีผลเหมือนกันนะ กับน้ำหนักเรื่องระยะทางเวลาวิ่งไกลๆเนี่ย ก็แต่ตัวเนี้ยมัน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 มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันจริง คือตัวเนี้ยน้ำหนักมากกว่า แต่ความกว้างของเท้า การวางเท้า การ stable ในการวิ่งเนี่ย มันทำให้เราวิ่งได้ไกลกว่า ไอ้ตัวเนี้ย เขาทำให้ไม่เป็นภาระในการวิ่งยาวก็คือมีน้ำหนักเบาแต่ด้วยความ แคบของตัวหน้าเท้ามันอ่ะมันทำให้เราต้องใช้กล้ามเนื้อมากขึ้นอ่ะมันก็ มันก็ทำให้เราเอ่อ ล้าได้เหมือนกัน ถึงจะมีน้ำหนักเบาเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูความแคบของ Nike เนี่ย บริเวณเนี้ยเห็นไหมฮะที่ผมเจ็บเนี่ยผมจะเจ็บช่วงเนี้ยคือช่วงเนี้ยมันมนมากเวลาเราวางเท้าอ่ะมันจะบิดบิดไปทางบิดไปทางเนี่ยทางนิ้วก้อยอ่ะถ้าผมจะเจ็บบริเวณเนี้ยประจำเลยพอวิ่งยาวๆแล้วจะเจ็บตรงช่วงเนี้ย พองตลอดเจ็บเล็บเจ็บเนี่ยช่วงเนี้ยมันโค้งมากไงด้วยความให้มัน ให้มันเพียวให้มันแบบเป็นรองเท้าสาย racing ของ Nike เขาเขาจะทำทรงนี้ก็คือรัดกระชับถ้าคนหน้าเท้าปกติเนี่ยผมว่าสบายเลย คือ โชคดีดีกว่าโชคดีคนคนคนที่หน้าเท้าปกติใส่ Nike ได้ไม่เจ็บเนี่ยผมว่าโชคดีมาก เป็นรองเท้าที่ดี คู่หนึ่งส่วน Adidas เนี่ย ความกว้างเนี่ยกว้างกว่าเห็นได้ชัด กว้างกว่าเห็นได้ชัด มันเลยไม่เจ็บมันเลยตรงเนี้ยมันไม่ได้ไปเสียดสีหรือมันไม่ได้บีบเหมือน Nike แต่ Nike มันบีบมาก มันทำให้ผมเนี่ยเวลาวิ่งระยะยาวๆเนี่ยอย่างที่เคยเล่าไปยี่สิบเอ็ดโลเนี่ยผมจะต้องเจ็บเจ็บตลอดเลยไม่มากไม่น้อยก็เจ็บเจ็บตลอดตัวเนี้ยผมว่าวิ่งสบาย วิ่งสบายจริงๆแต่ก็เคยเอ่อ เคยบอกไว้อะว่าอยู่ที่ความตั้งใจของเราว่าเราจะอยากไป วิ่งที่ต้องการ พี บี หรือเปล่าหรือ อยากจะวิ่งไปสบายๆเรื่อยๆถ้าสบายๆเรื่อยๆก็ตัวเนี้ยให้ความเร็วได้ดีดเด้งดีเหมือนกันแต่วิ่งสบายกว่าแต่ตัวเนี้ยดีดเด้ง เฟี้ยว คือ คือตัวนี้ผมก็ทำ พี บี มาได้หลายสนามเหมือนกันนะตัวเนี้ยก็คือถือว่าเป็นรองเท้าที่ เออถ้าเรื่อง พี บี เนี่ยผมก็ จะใช้ตัวนี้แต่แต่ตัวนี้มันเพิ่งมาที่หลังก็ยังไม่เคยไปวัดด้วยความเร็ว ต้องการ พี บี ว่าจะจะสามารถวิ่งได้ดีขนาดไหนเดี๋ยวต้องลองดูเหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยผ่านมาหลายสนามแล้วก็ได้ พี บี ก็ถือว่าโอเคแต่ก็อยู่ที่การซ้อมของทุกคนด้วยนะถ้าเราซ้อมไม่ดีเราจะไปเอา พี บี มันก็ลำบากหน่อยแต่ถ้าเราตั้งใจเรามีโปรแกรมวางโปรแกรมที่เราจะ เอ่อเราต้องการจะทำ พี บี สนามไหนเรามีโปรแกรมเอ่อมีเป้าหมาย มันก็จะทำได้ดีแล้วก็ การบาดเจ็บก็จะน้อยเออแต่ถ้าเราไม่พร้อมเราอยากจะได้ พี บี เราไม่ซ้อม มันก็ยาก ได้มาอาจจะได้มาด้วยความลำบาก มันอาจจะบาดเจ็บหนักไม่คุ้มกันผมว่าถ้าจะเอา พี บี หรือตั้งใจจริงๆอ่ะซ้อมให้ดีให้ร่างกายเรามันพร้อมจริงๆเราก็ค่อยลงสนามจะดีกว่าครับ ก็สองตัวเนี้ยมันก็มีความแตกต่างกัน ก็ ดีข้อดีข้อเสียคนละอย่าง แล้วก็ ดูเรื่องการความ rocker ของแต่ละตัว ตัวถ้ามองจากเนี้ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าของ Adidas เนี่ยมีความ rocker มากกว่า หัวมันเชิดกว่า เห็นได้ชัดเลยแต่ Nike จะต่ำกว่า แต่มันก็ดีด แต่ตัวนี้ก็มันก็ดีดใกล้เคียงอ่ะ ผมลองแล้วมันใกล้เคียงอ่ะ ผมว่าความรู้สึกผมผมว่ามันใกล้เคียงกันมากเลย แล้วก็ ในส่วนของ ราคา ราคาตัวเนี้ยถ้าเทียบกันเนี่ยของ Nike เนี่ยตอนเนี้ย เปิดตัวตัวเนี้ยราคาป้ายเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ส่วนตัว Adios Pro สามเนี่ยตัวเนี้ยอยู่ที่ แปดพัน ซึ่งตอนเนี้ย Nike เนี่ยหาง่าย มีหลายสี ราคาตัวเนี้ยถ้าดูในเว็บไซต์หรืออะไรเนี่ยพวกฮิ้วหรือ หรือตามเพจต่างๆเนี่ยราคาตัวเนี้ย ในสองเนี่ยประมาณ ห้าพัน กว่ามีให้เลือกหลายสี แต่ตัวเนี้ยตอนนี้มันเป็นสีเปิดตัวไงมันยังไม่มีสีใหม่เดี๋ยวก็คงตามๆมาผมคิดว่านะตัวเนี้ยตอนเนี้ย ยังราคาอยู่ ประมาณเดิมอยู่ยังไม่ได้ลดอะไรแต่ตัวเนี้ยตอนเนี้ยในเพจต่างๆคือมันออกมานานแล้วไงออกมานานมากแล้วตัวเนี้ย มันก็ ราคามันก็ลงมาแล้วก็หาจับต้องกันได้ครับเพื่อนๆก็ถ้าใครต้องการก็ลองไปดูในเพจต่างๆเนี่ยเพจวิ่งเพจอะไรเนี่ยมีมีหาง่ายตัวนี้ก็เริ่มตัวนี้ก็หาง่ายแล้วตอนนี้ก็มีเข้ามาเยอะในเพจก็มีคนนำเข้ามาเหมือนกันแล้วก็ ร้านอาลีร้าน ช็อป Adidas ก็ก็มีตัวนี้ก็หาง่ายเหมือนกันตอนนี้ถ้าใครสนใจตัวไหนก็ ไป หาซื้อกันได้ครับ ครับก็เดี๋ยวผมก็จะทำสรุปเป็นฉาร์ตให้ดูเกี่ยวกับสเปค ทั้ง Adios Pro สาม แล้วก็ Next Percent สอง ว่าสเปคสองตัวเนี่ยมีความแตกต่างสเปคกันต่างกันยังไงก็เป็นฉาร์ตสรุปให้เพื่อนๆดูนะครับต่อไปทีนี้ผมก็จะมาสรุปในส่วนตัว ว่าสองตัวเนี้ย ตัวไหนดีกว่ากันยังไง อ่าก็มาเริ่มในส่วนของน้ำหนัก น้ำหนักก็ต้อง เอ่อของตัว Nike เนี่ยมีน้ำหนักที่เบากว่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัมสำหรับไซส์ เก้า ยู เอส ส่วนตัว Pro สามเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า ก็ถือว่า Nike ชนะสำหรับตัวนี้ มาข้อที่สอง ในส่วนของ Feeling ในการสวมใส่ การวิ่ง สำหรับผมผมให้ Adidas ซึ่งผมบอกกับเพื่อนๆไปหลายครั้งแล้วว่ามันเป็นรองเท้าที่ใส่ง่ายมาก ลงตึ๊บ ไม่ต้องเกร็งข้อเท้ามาก สามารถไปได้เลยกลิ้งเรื่อยๆ ส่วน Nike มีความดีดเด้งเหมือนกัน ใกล้เคียงกัน แต่อาจจะต้องใช้กล้ามเนื้อข้อเท้ามากขึ้น ก็คนที่มีหน้าเท้ากว้าง อย่างที่บอก ก็จะลำบากหน่อย คือสามารถใส่ได้นะ คือใครจะใส่จะใส่ใส่ได้ แต่ความรู้สึกส่วนตัวของผมคืออันไหนมี feeling ในหัวข้อของ feeling ว่าอันไหนใส่ง่าย ผมให้ Adidas ชนะครับ ส่วนข้อต่อไปผมเรื่องเอ่อส่วนข้อต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการดีดเด้ง ดีดเด้งเนี่ยทั้งคู่ใกล้เคียงของ Adidas มากับ Lightstrike Pro สอง Layer ทำงานร่วมกับ EnergyRods สองจุดศูนย์ เป็น EnergyRods เวอร์ชันใหม่นะครับ ซึ่งจะมีเฉพาะ Pro สาม เท่านั้น ส่วน Nike มากับ ZoomX ที่เพื่อนๆรู้จักกันดีกับ carbon plate รูปทรงตัว S ซึ่งการดีดเด้งเนี่ยผมให้ใกล้เคียงกันเลยแต่ผมจะไปเอียงไปทาง Nike นิดนึง ผมการดีดเด้งนะ แต่ผมว่าสูสีมากๆ สูสีมากๆ แต่ผมให้ Nike แล้วกัน เพราะว่ามันมันมีมากกว่านิดหน่อยอะความรู้สึกนะ ต่อไปในหัวข้อความนุ่ม นุ่มเอ่อความนุ่มผมก็ยังให้ Nike นะ ความรู้สึกก็ยังเป็น Nike อยู่ หรือว่าเพราะใส่บ่อยกว่าไม่รู้ แต่ผมว่าความนุ่มยัง Nike ก็มีมากกว่านิดหน่อยนะ ในความรู้สึกของผมนะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ เออต้องบอกก่อน ก็ผมให้ Nike นิดนึง ชนะมานิดนึง ในส่วนต่อไปก็เรื่องของความมั่นคง มั่นคงต้องนี่เลย Pro สาม ยังไงก็ต้อง Pro สาม หนึบมาก วางเท้าสบาย อย่างที่บอกยังไง Pro สาม ชนะ Nike แน่นอนอ่าในส่วนของความมั่นคง ในหัวข้อต่อไปเป็นการยึดเกาะ ยึดเกาะก็ต้อง Adidas Pro สาม ครับ ด้วยพื้นยาง Continental แล้วก็ตัววัสดุสำหรับทำรองเท้าปีนเขาก็ต้องให้ Pro สาม แต่ส่วน Nike ถามว่าหนึบไหมหนึบ แต่ถ้าเจอน้ำก็มีปัญหา เออ แต่ตัวเนี้ยเจอน้ำโอเคใช้ได้ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ตัวเนี้ยฉลับ ต่อไปในเรื่องของรูปทรง รูปทรงเนี่ยผมว่าใกล้เคียงกันเลย ความสวยงาม ดีไซน์ ผมว่าใกล้เคียงกันแล้วแต่คนชอบ บางทีจริตของคนมันไม่เหมือนกัน ก็ผมว่าให้เท่ากันทั้งสองรุ่นของ Nike เนี่ยมันมีเยอะก็เฟี้ยวอยู่ทรงมันก็เฟี้ยวๆตามตามตามรูปลักษณ์ของ Nike ที่เขาทำมาแต่ดั้งเดิม ส่วน Adidas ตัวนี้ก็ผมว่าสวยอะ่ะ ผมก็มองสำหรับผมนะ ถ้าให้ผมเลือกนะ ผมว่า Adidas ก็เหนือเหนือกว่าในสีนี้สีปัจจุบันที่ผมถืออยู่นะสี โอ จี ทั้งคู่เนี่ยผมว่า Adidas สวยกว่าเออแต่แต่ถ้าพูดถึงภาพรวม พูดถึง โดยรวมนะผมว่าก็ใกล้เคียงกันให้เท่ากันแล้วกันเพราะว่าบางคนก็ชอบไม่เหมือนกัน ต่อไป ในส่วนของราคา ราคาเนี่ย ก็ต้อง ผมให้ Nike Nike อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย ตัว Adidas อยู่ที่ แปดพัน ผมว่าแพงไปแพงไปสำหรับรองเท้าสเปคนี้นะฮะผมว่าน่าจะลงมาหน่อยให้มันเคียงกันนะสัก เจ็ดพัน อะไรเงี้ยผมว่า เจ็ดพัน ไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย ผมว่าไอ้ข้อนี้ผมให้ Nike เป็นผู้ชนะแล้วกันนะครับ ก็อันนี้ผมก็ จะเป็นข้อสรุป ใน ความเห็นส่วนตัวเพื่อจะให้เพื่อนๆ เอาข้อมูลผม รวบรวมข้อมูลมาทั้งหมดเนี่ยนำไปตัดสินใจในการเลือกซื้อว่าเราอยากจะได้รองเท้า Super Shoe ค่ายไหน ก็ตอนนี้ ผมประชาสัมพันธ์นิดนึงแล้วกันก็ตอนนี้ Super Shoe ถ้าพูดถึง Super Shoe ในส่วนของค่าย Adidas เนี่ยตัวนี้ถือว่าที่สุดแล้ว ที่สุดละที่ที่พูดถึงรองเท้าที่สามารถลงเมเจอร์ได้ก็จะเป็นตัวเนี้ยเป็นเป็นตัว Super Shoe อันดับหนึ่งของเขาก็คือ Adios Pro สาม ส่วน Nike เนี่ย Super Shoe เขามันจะมีในส่วนของ Alphafly ซึ่งตอนนี้มันมี Alphafly เวอร์ชัน Alphafly Next Percent สอง ออกมาครับก็ ตัวนี้ก็ ก็ Nike ก็จะมี Super Shoe สองตัว ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Vaporfly Next Percent สอง ก็ก็ถือผมวันนี้ผมก็เลยเอาสองตัวนี้มาเทียบให้เพื่อนๆรับฟังเพื่อเอาไปตัดสินใจในการเลือกซื้อว่าใครชอบแบบไหน ถูกใจแบบไหนก็เลือกแบบนั้นแล้วกันนะครับก็ สุดท้ายนี้ผมก็ขอจบการรีวิวการเปรียบเทียบ Super Shoe ของสองค่าย ตลาด Adidas กับ Nike เพียงเท่านี้นะครับก็ ส่วนคลิปหน้า ผมจะมี อะไรรองเท้าคู่ไหนมารีวิวต่อก็เดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามกันติดตามชมกันนะครับก็ สำหรับวันนี้ เพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับส่วนวันนี้ ช่อง Runner Baan Baan ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ